สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ ตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่ที่มาในวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีหานะครับ ก็ ความสามารถของมันนะครับ มาดู จี้ติดตัวก่อนนะครับ โอกาส 95% เมื่อตก land อะไรวะ เมื่อตกแลนด์มาร์คตัวเองดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ภายใน 4 ช่อง น่าจะหน้าหลัง 4 ช่องมาตกนะครับ และเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 หลังจากอุปกรณ์เขียนแบบแสดงผล ก็แสดงว่าถ้าเจอฝ่ายตรงข้ามเอาแปลนปลอมหรือแปลนฟ้ามาเนี่ย ถ้าแปลนฟ้ามันทำงาน มันก็จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 ก็ดีนะ เพราะว่ามันเอาไว้ดักทางสำหรับคนที่แบบเอาแปลนปลอมมานะครับ เพราะว่า บางทีแบบเราเจอคนที่ใส่แปลนปลอมมา มันคือเราฆ่าเขาไม่ตายไง คือแบบเมืองมันไม่แพงอ่ะ พอเจอ อันนี้มันแค่คูณ2อ่ะ ผมว่ามันไม่จุกอ่ะ แต่ผมว่าอนาคตข้างหน้า อาจจะมีคูณ3คูณ4โอ้โห อันนี้จุกเลยอ่ะนะครับ แต่นี่มันแค่คูณ2ไง แต่ผมว่าคูณ2ก็ยังดีนะครับ ก็คือถ้าแปลนปลอมเขาออกอ่ะ ถ้าแปลนปลอมฝ่ายตรงข้ามออกอ่ะ มันก็จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2นะครับ เอาไว้ดักสำหรับคนที่แบบใส่แปลนปลอมมาแล้วฆ่าเขาไม่ตายอ่ะนะครับ เพราะว่ามันพอเมืองมันถูกไปไงนะครับ มันก็เลยแบบฆ่าเขาไม่ตายทันทีอ่ะนะครับ มาดู skill เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับ โอกาส 70% สร้างหลุมดำนะครับ และเมื่อมาตกพื้นที่หลุมดำโอกาส 70% เลือกไปยังพื้นที่ของฉันทันทีนะครับ ก็ถ้าถามว่าดีไหม มันก็ดีนะ มันก็ดีในระดับหนึ่ง เพราะว่า คือแต่ข้อเสียคือถ้าเราไปตกหลุมดำเองเนี่ย มันสามารถเลือกไปยังพื้นที่ของฉันทันที คือหมายความว่า ถ้าเรามีเมืองตรงไหนเนี่ย เราไปอย่างสมมติเราสร้างเมืองตรงไหนไว้อะเราก็สามารถเลือกเลยครับว่าเราจะไปตรงไหน ที่มีเมืองของเราอะนะครับ อย่างอะถ้ามีเมืองสร้าง3หลังอยู่ยังไม่เป็นแลนด์มาร์ค ถ้า skill ตรงนี้ออกเนี่ย เราสามารถตกไปที่3หลังก็ได้นะเพื่อสามารถสร้างแลนด์มาร์คอุดไว้นะครับ หรือจะตกกลับไปที่แลนด์มาร์คตัวเองก็ได้ คือถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ผมว่าตัวเนี้ยในความสามารถผมว่า สำหรับจี้ติดตัวเนี่ยโอเคอยู่ แต่ skill เนี่ยผมว่ามันดูไม่ค่อยโหดนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับความมันขึ้นอยู่กับ ความคิดเห็นแต่ละคนคือมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าโหดบางคนก็บอกไม่โหดนะครับ ตัวละครนี้ชื่อว่าคาราสนะครับ คุ้มเต่าก็95สูงอยู่เนาะนะครับมาดูวิธีหาครับวิธีหานี่ ผมโคตรเกลียดวิธีหานี้เลยนะคือวิธีหาคือต้องเปิดแพ็คพิเศษเดียวครับ เอาละครับคราวนี้ต้องมาเผาผลาญเพชรอีกแล้วครับ ผมโคตรเกลียดเลยนะอะไรที่แบบ ชอบให้เปิดแพ็คพิเศษอะนะครับ คืออีเวนต์แต่ละอีเวนต์อะคือแน่นอนครับเวลาอะไรที่มันให้หาโดยหาวัตถุดิบเนี่ยมันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่มันออกยากนะครับ นี่ครับก่อนอื่นต้องหา S ก่อนนะครับพอหา S ได้ปุ๊บก็มาสะสมข้างบนนี้นะครับมีขนอีกา A บวกหมายเลข1 2 3แล้วก็คาราสคาร์ด S นะครับ ส่วนคาร์ด S เนี่ย วิธีหาคือต้องหารองเท้าของคาราสมา A หมายเลข1ถึง4นะครับแน่นอนครับมันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่ออกยากแน่นอนตามหลักธรรมเนียมแล้วอ่ะมันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่ออกยากนะครับ เพื่อที่จะให้เพชรของผู้เล่นเนี่ยหมดคือ GM เซิร์ฟไทยอ่ะ มันจะชอบแบบ หักหลังผู้เล่นอ่ะชอบแบบเหมือนให้คนเผาผลาญเพชรอ่ะพอคนเพชรหมดปุ๊บมันคือ GM เซิร์ฟไทยอ่ะมันหวังให้คนเติมอย่างเดียวอ่ะคือแบบ โอ้โหแบบบางทีถ้าจะให้ GM บางทีถ้าจะให้ผู้เล่นเติมทุกอีเวนต์มันก็ไม่ไหวอ่ะจริงคือแบบ ใครจะหาตังค์ที่ไหนมาเติมวะ ผมแนะนำนะครับอย่าไปเติมเลยเกมเนี้ยคือเติมไปก็ไม่คุ้มอ่ะขนาด ผมก็เลิกคือผมตั้งปฏิญาณไว้เลยว่าผมจะเลิกเติมละ คือถ้าอีเวนต์ถ้าผมเจอตัวละครตัวไหนที่ มันโหดแต่ มันเกือบจะได้เงี้ยผมจะไม่เติมละคือแบบผมคือที่ผ่านมาผมเคยเติมนะแต่เติมแล้วมันไม่ได้หาอะไรเลยอ่ะคือเติมไปของก็ไม่ได้สุ่มก็ไม่ได้คือแบบ โอ้โหแบบถ้าจะให้มาเติมมันไม่ไหวอ่ะจริงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปอ่านประกาศก่อนประกาศมายัง ประกาศยังไม่มานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาอ่าน buff ไงเพราะว่าแน่นอนเวลามีตัวละครตัวใหม่อ่ะเวลาอัพการ์ดเต็มอ่ะมันจะมี buff นะครับ buff เสริมเดี๋ยว คงรีวิวไม่ทันแล้วเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ มีอะไรรีวิวอีกหรือเปล่า เนี่ยครับประกาศยังไม่มาเพราะว่าผมรีบรีวิวไงนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ๋อนี่ครับ ถ้าเก็บ การ์ดพวกนี้ได้ครบ3ใบเนี่ยหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3เนี่ยเอามาแลกเป็น แพ็กการ์ดพิเศษคาร่า S 1ใบได้ก็คือหมายความว่า ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดเกิน3ใบเนี่ยก็คือ สามารถเอามาแลกได้อย่างสมมุติอ่ะ เพื่อนๆขาดการ์ดนี้แต่เพื่อนๆมีการ์ดเนี้ยโอ้โหหลายใบมีเกิน3ใบเนี่ยก็สามารถเอามาแลกได้แต่ถ้าเพื่อนๆมี3ใบครบพอดีผมแนะนำอย่าเพิ่งแลกครับให้มีเกิน3ใบดีกว่าแล้วค่อยแลกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแลกตอนที่ครบ3ใบพอดีอ่ะ การ์ดมันจะหายไปเลยนะเพราะฉะนั้น ให้เก็บเกิน3ใบดีกว่าอย่างสมมติอ่ะมี4ใบก็กดแลกไปนะครับประมาณนี้ อ่ะคงไม่มีอะไรรีวิวแล้วเนาะก็วิธีหาเนี่ยมันให้หาจากแพ็กพิเศษอ่ะคือต้องเปิดแพ็กพิเศษอ่ะเนื่องจากผมไม่มีเพชรผมก็เลยไม่ได้เปิดนะครับ เอาประมาณนี้เนาะ อ่ะผมไม่มีอะไรรีวิวแล้วก็วันนี้รีวิวสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูในกล่องจดหมายดีว่า GM มีแจกอะไรหรือเปล่าอ๋อผมลืมไป อีเวนต์ภารกิจนะครับ นี่นะครับจำกัดทั้งหมดก็เพื่อนๆก็ไปทำกันได้นะครับมีแจกของรางวัล นะครับ อันสุดท้ายนี่มีแจกตัวละครสุดฮิตด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร แล้วก็มีอันที่6นี่เป็นอัญมณีประกายผลึกนะครับคือต้องเอาลูกบาศก์นี้ไปหมุนนะครับ เนี่ยครับ นี่ต้องเอาลูกบาศก์นี้ไปหมุน ก็ใช้เวลา16ชั่วโมงนะครับแน่นอนคือไม่สามารถใช้เพชรเปิดทันทีได้นะครับคือต้องรอให้มันครบเวลานะครับตอนนี้ผมหมุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็ใครอยากหาใครอยากเผาผลาญเพชรก็ลองหากันดูนะครับสำหรับผมไม่ได้ทำแน่นอนคืออะไรที่มันมีแพ็กพิเศษมาผมไม่เคยปิดอีเวนต์ได้เลยคืออีเวนต์ที่มันวิธีหาแบบโดยใช้แพ็กพิเศษอ่ะมันต้องใช้เพชรเยอะคือถ้ามีเพชรไม่เยอะเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะได้ปิดอีเวนต์อ่ะนะครับขั้นต่ำเนี่ยหลักพันขึ้นนะครับถึงจะปิดอีเวนต์ได้เผลอๆคนมีเพชรเผลอๆคนหมดหมื่นเพชรยังไม่ได้เลยครับโอ้โหอย่างนั้นอ่ะคือยากเกินจริงนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเพชรหลักพันหลักหมื่นเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าปิดอีเวนต์ไม่ได้ผมแนะนำเก็บเพชรไว้ดีกว่าครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่าเพราะว่าผมว่าเพื่อนๆเปิดไปมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่า แน่นอนนะครับถ้ามันให้สะสมอัลบั้มพวกนี้ แน่นอนมันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่ออกยากอ่ะซึ่งผมแนะนำนะครับใครที่มีเพชรเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเก็บเพชรไว้ทำอีเวนท์ที่มันง่ายๆดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเอามาทำอ่ะบางทีแบบมันเปลืองเพชรเปล่าๆอ่ะจริงเหมือนเราเอาเพชรไปทิ้งอ่ะนะครับแล้วเราไม่ได้ของอะไรเลยอ่ะคือแบบเราเสียเพชรไปฟรีๆอ่ะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อย่าไปเติมเงินให้ GM ดีกว่าครับผมว่าเติมไปมันไม่คุ้มอ่ะนะครับขนาดผมเนี่ยผมตั้งปฏิญาณไว้เลยว่าผมจะไม่เติมแล้วเกมเนี้ยคือไปเติมเกมที่เราแบบชอบเล่นดีกว่านะครับคือเราชอบเล่นเกมไหนถ้าเกมไหนแบบเติมแล้วที่เราเติมไปแล้วมันคุ้มไปเติมเกมที่เราชอบดีกว่านะครับเกมเศรษฐีเนี่ยผมว่าอย่าไปเติมเลยครับคือ GM มันหวังให้ผู้เล่นเติมอย่างเดียวเลยอะไม่เคยแบบให้ของไม่เคยทำให้อีเวนต์ง่ายๆเลยคือนับวันเนี่ยทำให้อีเวนต์มันยากยากเกินอ่ะจริงนะครับ อ่ะวันนี้ก็รีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้กันเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ